คนเรานะมันจะมีของสำคัญที่ขนาดพุ่งเฉี่ยวตาหัวล้มก้มขมำมึงจะลุกขึ้นฝืนยิ้ม <laughs> ไม่เป็นไรมันเป็นของที่กูรักแต่บางอัน วางตรงนั้นตั้งแต่ญาติมึงเกิดแค่หันผิดเหลี่ยมเหลือปลายนิ้วก้อยแค่นี้แทบหูบลงถังเผาบึ้มทั้งบ้าน และนับภาษาอะไรกับไอ้นั่นของผู้ชายและกีผู้หญิง ยิ่งกว่าโคตรพ่อโคตรแม่ super love เพราะมันจะต้องห้อยอยู่กับมึงอะทั้งชาติ ซึ่งผู้กำกับจอร์จวีดอนที่ทำ Avengers Age of Ultron อ่ะก็ทำเรื่องสู้มาเวลให้ออกแบบปิกาจูของวิชั่นถึงขั้นไปจี้จี้อ้ออ้อแผนกออกแบบว่าเฮ้ยทำให้กูหน่อย ตอนวิชั่นเกิดซีนนั้นอ่ะมันจำเป็นน่ะ ซึ่งผู้ใหญ่ในค่ายไม่มีใครเห็นด้วยสักคน จอร์จไม่สนบอกทีมงานเอามาเยอะเลยเพื่อน ก็ล่อหมดทั้งก๊อกอะมีทุกไซส์ทุกแบบ ตั้งแต่หัวเลี่ยมจิ๋วหลิวยันโลมนุษย์ต่างดาว ทีมงานออกแบบเสร็จปุ๊บกะโชว์ผลงาน แปะบนกระแพงเรียงแผ่นว่าคนไม่รู้ว่าเนี่ยของกูทั้งนั้น จอร์จแล้วก็พวกเควินไฟกี้เนี่ยเข้ามาเช็คงานอู้หูแม่เจ้า อะไรของมึงวะเนี่ย จอร์จเอามือชี้เลย กูไม่เอาละทรงอย่างกับตอร์ปิโดติดข้าวหลามใครเอาก็เอาเหอะ